31 มกราคม พิมพ์รายงานวิเคราะห์ขายและอายุลูกหนี้ อันดับแรกกดที่ Order to Cash นะคะ ต่อมากดที่รายงานยอดขายรวมรายสินค้าและบริการ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 31 มกราคมค่ะ รหัสสินค้า G1 จนถึง G8 ค่ะ จะได้รายงานยอดขายรวมสินค้าและบริการนะคะ น้ำยาซักผ้าบีทจำนวน 2 ลัง ราคาขาย 1,500 บาท ต้นทุน 1,100 บาท กำไรขั้นต้นอยู่ที่ 400 บาท น้ำยาซักผ้าไฮยีนจำนวน 2 ลัง ราคาขาย 1,560 บาท ต้นทุน 1,160 บาท กำไรขั้นต้น 400 บาท น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนจำนวน 9 ลัง ราคาขาย 6,930 บาท ต้นทุนขาย 5,130 บาท กำไรขั้นต้น 1,800 บาท น้ำยาซักผ้าขาวไฮยีนจำนวน 1 ลัง ราคาขาย 800 บาท ต้นทุน 600 บาท กำไรขั้นต้น 200 บาท น้ำยาซักผ้าไฟลายจำนวน 4 ลัง ราคาขาย 2,840 บาท ต้นทุนขาย 2,040 บาท กำไรขั้นต้น 800 บาท บริการซักอบรีด ราคาขายอยู่ที่ 13,000 บาท กำไรขั้นต้นอยู่ที่ 13,000 บาท ต่อมานะคะจะดูรายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้นะคะ อันดับแรกให้กด Order to Cash นะคะ ต่อมาให้เลือกรายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้แยกตามลูกค้าแบบละเอียดค่ะ เลือกเดือนมกราคมค่ะ เราจะได้รายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้ออกมานะคะ